สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาชมสวนนะคะเพื่อนๆ ในสวนของเรานะคะก็มี พริกนะคะ มีพริก นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินพาเดินชมค่ะกำลังออกลูกนะคะพริกก้นชันเนาะเผ็ดมากเลยนะคะ ค่ะยายก็เก็บตรงนี้แหละค่ะไปทำกับข้าวเนาะเนาะนะคะ ก็มีฝรั่งกิมจูนะคะ ก็กำลังงามค่ะ ค่ะก็มีต้นกล้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะแล้วก็ นี่คือตอต้นทุเรียนของเราค่ะ <laughs> เมื่อก่อนนี้เขาก็ต้นสูงนะคะ ซื้อมา สามพันห้าร้อย บาท ต้นสูงแบบ สองจุดห้า เมตรนะ แต่มันตายแล้วนะคะ มันตายด้วยสาเหตุอะไรเราก็ไม่ทราบ มันอาจจะ ดินไม่ดีหรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะ แล้วก็อีนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ เหลือแต่กิ่งก้านก้านนะคะ คุณผู้ชมแห้งตายแล้ว <laughs> ค่ะยังไม่ได้ถอนออกเลยค่ะ อืม ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยววันหน้าค่อยหามาปลูกใหม่ อาจจะ อาจจะซื้อถูกๆเนาะ นี่เราซื้อมาแพงเกินไป มัน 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 มันตายแล้วเราก็เสียดายค่ะคุณผู้ชม เราคิดว่าซื้อต้นใหญ่แล้วมัน มันจะรอดนะคะ มันก็ไม่รอด แล้วก็มีมะนาวแป้นนะคะ มะนาวแป้นกำลังโตค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่คือผัก เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขออภัย <laughs> เป็นหญ้าที่ยายนะ แซมปลูกไว้ให้วัวนะคะ พอเขางามก็จะตัด แล้วก็ต้นมะม่วงนะคะ รู้สึกจะเป็นมะม่วง คอลล่อนประมาณนี้แหละ ยายปลูกไว้ค่ะ ค่ะ พาชมสวนไม่มีอะไรมากค่ะ คลิปนี้พาชมสวนสดชื่นสดชื่นนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วที่หมู่บ้านนะเขามีไอ้แห่แห่นาคนะคะ แล้วเปิดเปิดเพลงเสียงดังมาก ทีนี้ ทีนี้ก็เป็น voice over นะคะ ขนาด voice over เนี่ย เขายังเปิดตลอดเลยค่ะ อาจจะได้ยินบ้างนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าคงจะดีกว่าที่อยู่ในห้อง <laughs> ค่ะ ดีกว่าที่แบบ ปล่อยเสียงธรรมชาติออกไปนะคะ คุณผู้ชมคะนี่คืออ้อยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ สวนก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คุณผู้ชม เอาให้ชมแบบพอคร่าวๆเนาะค่ะ พอให้เป็นกระแส ว่าเรามีสวน <laughs> อยู่ข้างบ้าน อยากปลูกผักผลไม้อะไรก็พอได้กินอยู่ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ต้นฝรั่งกิมจูของเราค่ะ ปล่อยไปค่อนข้างธรรมชาติค่ะคุณผู้ชม ยายก็มาขุดมาอะไรไม่ค่อยไหวหรอกตอนนี้ ก็ปล่อยเขาไปก่อนแต่เราก็เอาปุ๋ยใส่แล้วค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ต้นบะเขียบค่ะ โอเค หญ้าก็ก็ค่อนข้างรกนะคะ แต่ว่าเขาก็เกี่ยวไปให้วัวอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บาย